ว่าไงเด็กเนิร์ด <laughs> อะไรจะเหยขนาดนี้ <laughs> นี่ฉันดาวน์โหลดแอปแกล้งนี้มา มาลองกันเถอะ
ง่ายเด็กๆมาเริ่มบทเรียนกัน
หนึ่งวันในวิดีโอเกม
เฮ้ปล่อยฉันนะ
เอ้าโทษที
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
เออโอ้ สาวๆฉันว่าเราน่าจะกดปุ่มนี้กันนะนี่สาว
ฮะ
ๆสาว
ดูนั่นว้าวเรารวยแล้ว
ๆว้าว
เออ
เฮ้
มีคนกำลังมา
ยเขากำลังวิ่งมาแล้ว
โอ้ ฮะ
เฮ้ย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  เฮ้ยขอผ่านไปก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เออ แม่ผมขอโดดเรียนได้ไหมครับ
เพิ่มชีวิตพิเศษดูโฆษณา
อืมอืม อืมอ่านต่อไปนักเรียน เอาล่ะฟรุตนินจาไหนมาโชว์เลยว่ามีอะไรบ้าง
ทุกคน
โอ้ยฉันเกลียดความอันตราย
<laughs> นี่มันเกมอะไรกันเนี่ยแล้วไงต่อ เราอยู่ที่ไหนกัน
บางทีเราน่าจะ
เกิดอะไรขึ้นแย่แล้วสิพวกเราทำไมเธอถึงน่ารำคาญตลอดเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงทุกคน ฉันมีเจ้าหนี้
Critical Critical รีฟุตคอมโบสับเลย
ฉันชนะแล้ว
เฮ้ยง่ายจังเลย ไหนมาดูซิว่ามีอะไรอีก
เธอสุดยอดไปเลย
แต่ฉันไม่ชอบน้ำผลไม้เลย ว้าวไมน์คราฟต์
<laughs>
ไมน์คราฟต์ หรอ โอ้เกมนี้ชิลมากไม่อันตรายอะไรเลย
ฉันกลัวเฮ้ย
ฮู้ ฮ่า
เอ้ย เฮ้ เฮ้ปุ่มปุ่มปุ่มทางออก ฮ่า อืม
ฮ่า อะไรเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนกัน
อ้า
เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรของแก เจ้าโทรศัพท์บ้า
คุณมีสามชีวิต
ฉันจะลองดู อืม อ่า เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่แฟร์เลย
ทีนี้ตาฉันบ้าง
เราเหลือแค่อีกชีวิตเดียว
มาให้ฉันลองอีกครั้งเถอะ
ไม่เราเหลือแค่ชีวิตเดียว
ให้ฉันลองเถอะ
อืม
เองนะ
นะ
เธอทำไม่ได้หรอก
อืม
เกิดอะไรขึ้น
โอเค <gasps>
เยี่ยมมากภารกิจสำเร็จ
เก่งมากเลย
ใช่ เก่งมาก
ทีนี้พวกเธอจะฟังฉันได้หรือยัง มันมีปุ่มทางออกอยู่ตรงนี้มาตลอดเลย
มากดพร้อมกันนะ
โอ้
ห้า
โอ้ย
ติ๊กตอก
ติ๊กตอก ฉันเกลียดติ๊กตอก อ่านหนังสือไปสิ
โอ้ย มันคืออะไรกันเนี่ย
เราต้องดวลกับผู้หญิงคนนี้เหรอ
จิ๊บจิ๊บ
แอมแต่ฉันเต้นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันมีเท้าซ้ายสองข้าง
เออ
เออ
เอาล่ะ
โอเค ไม่ต้องห่วง เราจะสอนเธอเอง
ดูและทำตามนะ
เออ
โอเค
เอาล่ะ ลองนี่
อ่าฮะเออ หืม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 
ฉันมีไอเดียแล้ว
อ๋อ อืมเข้าใจแล้ว
ว้าว นี่พวกเธอมาจากไหนกันเนี่ย
เราตกมาจาก TikTok
ในหัวพวกเธอมีแต่ TikTok กันสินะ
เป็นบทเรียนที่เจ๋งมากเลยนะ
ใช
ไง่สาวๆ
ไง
อยากมาปาร์ตี้วันนี้ไหม
อยากสิ ร็อบ
รับ ไปกับเราด้วยนะ
ไปกับเราด้วยนะ
ทีนี้ตาเธอแล้ว
โอเค แต่ฉันจะเลือกคู่หูเอง และมันต้องเป็นร็อบ
เฮ้อฉันเหรอ
ฮะ
ฮะ ฮะ ร็อบ มาเล่นกันเถอะ
เย้
เย
เฮ้ฮ่าฮ่าฮ้่า
ตาฉันแล้ว
ฮะ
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 จากนี้ไป
เราจะปกป้องนายเนิร์ดคนนี้เอง
เย้
เย้ ฮ่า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 